เหลียวหลังแลหน้า
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน
ช่วงแลหน้าประเทศไทย
เหลียวหลังแลหน้าในช่วงที่สองยังอยู่กับท่านผู้ฟังนะครับผมปราเมศ เหล็กเพชรยังทำหน้าที่ต่อในช่วงที่สองอย่างที่บอกไว้นะครับท่านผู้ฟังทางคุณวันธนาชีวดุษฎีจะมาส่องมาสะท้อนมีมุมมองเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีที่ถืออย่างไรก็ต้องมีการ ปรับอย่างแน่นอนนะทดแทนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะแทนคุณณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณถาวรเสนเนียมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับแทนคุณพุทธิพงศ์บุญกันนะฮะ ในส่วนของกปปส.ที่โดน พ้นตำแหน่งไปนะฮะส่วนจะปรับแค่3ตำแหน่งนี้หรือมีการแลกตำแหน่งกันหรือจะมีการปรับใหญ่กันนะฮะอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับทางคุณวันธนาชีวดุษฎีนะครับสวัสดีครับพี่หนูนา
สวัสดีค่ะคุณปรเมศและก็ท่านผู้ฟังก็เป็นไปตามสูตรทางการเมืองนะว่า
ครับ
โดยปกติโดยธรรมชาติหลังจากเสร็จสิ้นศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็ มักที่จะต้องนำมาสู่การปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเรือนไหนๆเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นแบบว่ายอมรับความจริงกันไม่บิดตะกูดบิดเบือนเลี่ยงบาลีก็คือมันจะมีผลจากคะแนน โหวตไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะมาเป็นเหตุเป็นหัวเชื้อชนวนทำให้เป็นปัจจัยเหตุผลในการปรับแต่ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้นำผลคะแนนต่างๆที่ว่าเนี่ยมา พิจารณาหรอกก็เลยทำให้ตอนนั้นคุณณัฐพลทีปสุวรรณรมว.ศึกษาธิการในขณะที่ยังไม่พ้นตำแหน่งเนี่ยก็ซึ่งอยู่ท้ายของตารางเป็นตัวเป้าที่จะหลุดอยู่แล้วท้ายๆนะจากเกมการเมืองเองในกลุ่ม3
ครับ
ช 3รัฐมนตรีช่วยคือมีรัฐมนตรีช่วยขาใหญ่แล้วมีรัฐมนตรีช่วยขาเรียวที่เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับเขาใกล้ชิดบิ๊กป้อมมานะและก็มีอีกคนรัฐมนตรีช่วยขาขวิดคือวิ่งทุกครั้งเพราะอยากเปลี่ยนเก้าอี้ไปนั่งในส่วนที่ตัวเองอยากจะหมายมั่นปั้นมือนะเปลี่ยนเป็นสามช่วยเป็นสามขาดีกว่านะอันนี้ต้อง ขอ เปรียบเทียบให้เห็นนะขาวขวิดก็คือวิ่งอยากจะขึ้นชั้นนั่นแหละคุณหมอนี่เนี่ยนึกตามถูกคนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ด้วยเหตุปัจจัยตรงนั้นก็ไม่เป็นปัจจัยที่แท้จริงก็ปรากฏว่าพอไม่กี่วันหลังตามนั้นมาก็เกิด พายุใหญ่ทางการเมืองโหมซัดเข้าใส่กลุ่มกปปส.เพราะว่าใครจะไปคาดคิด
โอ้โห
ว่าเป็นข่าวหัวไม้หนึ่งทีเดียวเรื่องของการตัดสินคดีแต่ว่าเป็นแค่ระดับศาลชั้นต้นก็ตามแต่ว่ามันก็มีผลทางการเมืองแบบชนิดที่เป็นสึนามิลูกใหญ่สะเทือนเลื่อนลั่นแล้วก็
ครับ
ไม่รู้ว่ากลุ่มแกนนำกปปส.ไม่ได้เช็คดวงชะตาหรือไงไม่รู้หรือบางคนบอกว่ามีเสียง กระเซ็นกระสายมาจากว่าหนึ่งคืนในเรือนจำ พิเศษกรุงเทพนั้นนะมีการ พูดคุยกันในแวดวงผู้ร่วมชะตากรรม ทั้ง39คนเนี่ยนะก็
ครับ
มึนงงอื้ออึงอยู่ในหัวอยู่ในหูบอกว่าไอ้ไม่คิดว่าเหมือนสายฟ้าฟาดผ่ากลางกระบาลคืออยู่ดีๆเพราะมีบอกว่ามีการพูดกันนะว่า คุณบาลแม่และท่านผู้ฟังก็ต้องเข้าใจว่าทุกๆคนวันนั้นไปกันเนี่ยด้วยท่าทีด้วยสีหน้าสีตาถ้าคนสังเกตจะดูเหมือนเชื่อมั่นนะไม่ได้ว่าประวัติพันคืนในการที่ไปรับฟังคำพิพากษาของศาลในครั้งนี้แว่วว่ามีบอกว่ามีเสียงบ่นกันมาแหละว่า มันบอกว่าให้ มากันให้พร้อมให้หมดทั้งครบๆไปเถอะไปทีเดียวฟังวันเดียวก็จะได้จบๆไป เช็คมาแล้วรอด
อ๋อ
ทุกคนก็บอกว่าอ้าวอย่างนี้มันถูกหักหลังถูกหลอกกันนี่หว่า เพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าสังเกตคือไม่ได้เตรียมอะไรไป ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวถ้าปกติเนี่ยถ้ารู้ตัวและพร้อมที่จะเดินเข้าสู่เรือนจำรับโทษรับทันอย่างที่ปากว่าเนี่ยก็จะต้อง
อืม ครับ
ในรถเนี่ยจะต้องอย่างน้อยก็ต้องมีเตรียมอัฐบริขารในการเข้าสู่เรือนจำคุณหมอข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันขันน้ำหรือแม้แต่ชุดเสื้อผ้าที่ ก็ต้องเตรียมพร้อมไปแต่นี่สังเกตสิว่าทุกคนไม่มีใครเตรียมพร้อมแม้แต่คุณทยาธิปสุวรรณภรรยาของคุณณัฐพลนี่ก็ได้รับบาดเจ็บเอ็น
อืม
ข้อเท้าฉีกขาดอะไรต่ออะไรที่เพราะว่าคุณทยาชอบเล่น adventure นะเล่นกีฬาแบบ boy ๆแบบผู้ชายเพราะฉะนั้นก็ยังนั่งรถเข็นมานะมีไม้ค้ำยันมา
ครับ
ก็ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะรอดนะไม่ได้คิดว่าออกมาแบบนี้และที่โอดครวญมาจาก3รัฐมนตรีหนึ่งในนั้นนี่ถึงขนาดบอกว่าช่างเป็นเกม คุ้นๆว่ามันเหมือนยุทธการทางทหารที่ประเภทแบบว่า ไอ้ที่เขาภาษาโบราณเรียกเสร็จนาฆ่าโคศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลแต่ทางทหารก็บอกว่าอันนี้เรียกว่าแทงจำหน่ายศูนย์ไปเลยเพราะว่าพอศูนย์หายปั๊บก็
อ๋อ
จัดอัตรากำลังเข้าไปเสียบในอัตราทดแทนเท่าเดิมก็เป็นอันว่าครบบัญชีเท่าเดิมอันนั้นก็ไม่ต้องไปค้นหาก็แทงศูนย์แทงจำหน่ายไปอันนี้ตามเขาจะว่าแบบนี้มันยุทธวิธีคุ้นๆที่ของทางทหารเพราะฉะนั้นเสียงกลด่าแล้วก็น้อยอกน้อยใจฟูมฟาย
อ๋อ
มันก็เลยพุ่งเป้าไปที่3 ป.กลายเป็น3 ป.คนใจดำแม้แต่สายโทรศัพท์จากแกนนำสักนิดก็ไม่มีโทรไปปลอบประโลมหรือให้กำลังใจก็เหมือนคนไม่เคยรู้จักกันเนี่ยมันมีเสียง
ครับ อ้าว อื
หรือเสียงเล่าอ้างออกมาในทำนองน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาว่าทำไมถึงทำกับฉันได้ทำนองนั้นนะคุณบารเวศ
ม แหม
อันนี้ เป็นฉากถ้าฟังแบบนี้ฝั่งของฝั่งตรงข้ามก็บอกว่ามันน่าสงสัยนะว่าเป็นปลายหนีอีกหรือเปล่าคุณจะเห็นนะว่าสองแทร็กของสังคมไทยในเวลานี้เป็นมาสืบเรื่องยาวนานอย่างรากลึกในเรื่องของความหวาดระแวงและไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ในขณะที่ถ้าคุณไปดูเนี่ยแม้แต่แกนนำของกลุ่มกปปส.เองก็บอกนะว่า ดูการ สำนวนเนี่ยในการสั่งฟ้องเนี่ยนะมันบรรยายละเอียดถึงพฤติกรรมแห่งผู้ จำเลยอ่ะแต่ละคนอย่างละเอียดละออคือหลายๆคนเนี่ยคงนึกภาพไม่ออกเพราะว่าเหตุการณ์มันก็เนิ่นนานมาแล้วแต่ปรากฏถ้าอ่านจากสำนวนเนี่ยคุณจะนึกภาพเห็นทีละช็อตละช็อตละช็อตยังก็ย้อนถ่ายภาพยนตร์ย้อนวิดีโอให้คุณเห็นเลยนะอย่างที่ว่าใครนำใครไปปลุกปั่นยังไงนำใคร
อื ม
แทบจะบอกว่าใช้ถือโซ่มือซ้ายแล้วก็คล้องด้วยมือขวาลั่นกุญแจหรือว่าไปหยอดกาวติดปิดประตูปิดหน่วยราชการไม่ให้คนเข้าคนออกแทบจะเห็นอย่างนั้นเลยนะคุณปรเมศเพราะฉะนั้น
โอ้โห ครับ
สำนวนเนี่ยที่บอกว่าตำรวจตั้งแถวแนวรับแล้ว1ชั้น2ชั้น3ชั้นแต่ก็ยังมีการยกกำลังมวลชนกลุ่มม็อบเนี่ยไปประชิดเบียดบี้ดึงดันผลักดันปะทะกันอย่างนู้นอย่างนี้แทบจะเห็นภาพหมดทุกช็อตอย่างเงี้ย
อืม
ทางกปปส.ก็บอกว่า ดูเหมือนว่าจะทำเพื่อเป็นบรรทัดฐานในการจัดการกับม็อบเด็กๆเยาวชนทั้งหลายเลยด้วยซ้ำไป อันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นที่ซอกเป็นมาตรฐานในเดียวกันเพื่อจะต้อง
อืม
กำราบเพราะว่าคุณปรเมศก็เห็นอยู่ว่า มันมีคดีที่ออกมาเทียบเคียงแล้วก็เกิดความตอกย้ำไอ้เรื่องภาพของการเสียงโอดโอยว่ามันมีการปฏิบัติหรือไม่มีการเทียบเคียงตั้งแต่เรื่องว่าทำไมกลุ่มกปปส.เนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องถูกตัดผมตามระเบียบของราชทัณฑ์ซึ่งก็ต่อมาก็มีข้อ ชี้แจงแล้วว่ามันเวลามันกระชั้นกระชิดในระหว่างการจะทำตัว ทำเรื่องประกันตัวขอยื่นอุทธรณ์ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะไปตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่บ่อยครั้งที่ผู้ต้องหาจะมาพร้อมหน้ากันทั้ง39คนพร้อมกลุ่มก้อน
โอ้โห
ในชุดคดีนี้นะ ก็ต้องรู้นะว่ามันมีหลายชุดหลายลำดับ
ครับ
ดีกรีของการเป็นผู้นำและเกิดกันในการกระทำความผิดเนี่ยมันก็แตกต่างลดระดับหนักเบาไปคนละกลุ่มก็มีอีกกลุ่มนึงเนี่ยทนายนกขงนกเขาอะไรอย่างนี้ก็จะตามมาอีกนะกลุ่ม ย่อยๆลูกย่อยเลยนะเขาแบ่งเป็นชุดๆไปไม่ได้อยู่รวมกันทั้งหมดนะเพราะว่า
ครับ
ที่บอกว่าม็อบใหญ่ขนาดนั้นมันต้องมีระดับผู้ก่อตั้งแกนนำผู้ปฏิบัติเตี้ยออก action แรงๆอย่างสสอดีตสสชุมพลจุลไสยนี่ก็โดนหนักที่สุดเลยนะ9 ปีอะไรต่ออะไรนั่นนะเพราะฉะนั้นก็เสียงก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนเข้าทางนะว่าผลจากการที่เกิดสึนามิทางการเมืองฟ้าผ่าใส่กลุ่มกปปสเนี่ยหมดโปรโมชั่นของการร่วมจัดตั้งคุณปรเมศเพราะว่าข่าวที่แค่ตั้ง
หมดไปเลยเหรอ
รัฐบาลเนี่ยเขาก็ถือว่า สมนาคุณไปแล้วด้วย2เก้าอี้ใหญ่ๆทั้งที่สสกทมในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมายอะไรแต่ตอนนั้นมันเคลมได้ว่า ก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นนั่งร้านเป็นฐานสำคัญในการที่จะ พูดง่ายๆว่า ผลักดันเป็นกระเหรี่ยงขานหามแบกคุณประยุทธ์ขึ้นมาสู่อำนาจในขณะนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อณเวลานี้มาประกอบกับโดยเฉพาะของคุณณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ย ไอ้ที่เรากล่าวไว้เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนก็บอกแล้วว่าจริงๆที่บอกว่าจะส่งคุณทยาทีปสุวรรณภรรยาลงผู้ว่ากทมเนี่ยก็วิเคราะห์ไว้แล้วว่าเป็นเพียงกลเกมในการสร้างเงื่อนไขมาต่อรองในการค้ำยันเก้าอี้ตัวเองแต่บังเอิญว่าก็เอาเป็นเหตุ คนใกล้ชิดบริวารของ ท่านบิ๊กป้อมก็มองได้ว่าท้าทายอำนาจของลุงป้อมเพราะลุงป้อมเนี่ยเป็นที่กระแสข่าวก็บอกแล้วว่าจะให้การสนับสนุน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เกิดมาหารกล้าหักเหลี่ยมไม่ฟังหัวหน้าพรรคจะมาส่งภรรยาตัวเองลงไปตัดคะแนนกันเองเนี่ยมันก็เหมือนเด็กที่ไม่อยู่ภายใต้สังกัดป่ารอยต่อกวนป่ารอยต่อไงก็เหมือนว่า
อื
ไม่ค่อยเป็นกวนกันเท่าไหร่แล้วก็ดูเหมือนจะเหยียบอยู่ฝั่ง
ม
ปอผู้น้องคือปอประยุทธ์ คอยขัดคอยขวางขัดแข้งขัดขาทางกลุ่มของป่ารอยต่อพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีกรณีหมั่นไส้อยู่เป็นการเฉพาะอยู่แล้วและเมื่อ3ตำแหน่ง
ครับ
คือ2ของพลังประชารัฐและ1ในที่ไปแฝงไว้ในปชป.คือคุณถาวรเสนเนียมว่างลงเพราะฉะนั้นก็ ผลประโยชน์มันก็พุ่งเป้าไปตรงๆที่พรรคพลังประชารัฐแล้วก็นี่ไงก็ชัดเจนหัวหน้าป้อมก็บอกกันทีบอกมีที่ไหนโควต้ากปปส.มีแต่ของพลังประชารัฐนี่มันก็ชัดเจนไม่ต้องอ่านไม่ต้องแปลเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสที่ในการที่จะนำเก้าอี้ไปเกลี่ยกันใหม่และจัดระเบียบก็คุกฝุ่นตลบอยู่เป็นเรื่องธรรมดานะเราก็ไม่ได้แปลกใจกับท่าทีของกลุ่มก๊วนต่างๆในพลังประชารัฐกลุ่มที่ถูกสลายไปแล้วโดยอัตโนมัติก็คือกปปส.ที่อ่อนแรงอยู่แล้วก็ถือเป็นโอกาสกวาดล้างกันสักทีเดียวก็กลุ่มใหม่ที่กำลังขึ้นหม้อก็คือกลุ่ม3ช3ขาที่ว่าเนี่ยเป็นลายเส้นเคลื่อนไหวภายใต้การ กำกับดูแลของลุงป้อมหัวหน้าพรรคเป็นสายตรงในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสามมิตร นำโดยคุณสมศักดิ์คุณสุริยะหลังจากที่ ปล่อยมือทิ้งกลุ่มสสมคิดสนธิรัตน์อุตมะออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ เริ่มที่จะโอกาสในการเสนอคนเข้ามาเพื่อแผ่ขยายอิทธิพลใหม่ก็มีชื่อคุณบุญยิ่งคุณสรวุฒิอะไรที่จะส่งมาเป็นแคนดิเดตขอเพิ่มรัฐมนตรีสักหนึ่งตำแหน่งในขณะที่เสี่ยเฮงคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูมีน้ำมีนวลเพราะว่าแกก็เล่นบทแบบใจนักเลงดูแลสสแต่ระยะหลังดูเหมือนแผ่วปลายไปแล้วก็สู้ที่ใจถึงใจเนี่ยสู้แนวของฤาษีแจกกล้วย
อื ม
<laughs> ไม่ได้เพราะฉะนั้นเลยไอ้ที่ว่าสะสมสสใต้บางส่วนสภาภาคกลางและกทมเนี่ยก็ดูหายไปคือพวกสสเนี่ยคุณอย่าได้ไปปักใจเชื่อนะเพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยมันสามารถวิ่งพวกขาวิ่งอะเหมือนบอลวิ่งคุณหมอกไปซุ้มนี้ก็ไป
เป็นชื่อหลายกลุ่มเป็นชื่อหลายกลุ่ม
ซุ้มนี้ เซ็นชื่อรับเบี้ยเลี้ยงรับกล้วยหลายกลุ่มมันก็มีเพราะฉะนั้นคุณสุชาติตอนหลังนี้ก็แผ่วไปแล้วก็เลยต้องไป เป็นสัมพันธ์ทำไมตรีไปยื่นมือไปจับแตะกับกลุ่มสามมิตรไกลๆเพื่อจะได้ค้ำยันเก้าอี้ที่ตัวเองก็ง่อนแง่นง่อนแง่นอยู่นะสำหรับรมว.แรงงานถึงแม้ว่าจะไม่ได้แย่เท่ากับคุณณัฐพลแต่ก็ถือว่าเป็นรองบ๊วยนะถ้าเป็นแบบทีมของตารางอะไรเงี้ยอาจจะเป็นรองบ๊วยที่เสียวสันหลังในการที่จะถูกปรับเปลี่ยนตัวออกถ้าเทียบกับการลงแข่งขันในระดับฟุตบอล พรีเมียร์ลีกหรือไทยลีกเนี่ยนะก็หวาดเสียวมีเสียวหลังอยู่แวบๆแวบๆเพราะนั้นก็ต้องไปแตะไปจับมืออย่างที่บอกและในขณะที่กลุ่มสสพรรคเล็กอย่างที่บอกว่าก็ถูกพลัง ดูดของ อุ้มชูดูแลของฤาษีเลี้ยงกล้วยเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยผู้มากบารมีเนี่ยก็ไปแซะทำให้กลุ่มสสภาคใต้ที่แต่เดิมโค้งแรกออกมาบอกว่า13สสขอเก้าอี้สักทีเถอะเพราะคราวที่แล้วก็แห้วไปทีนึงแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาเรียกร้องอะไรก็คราวนี้ก็ถูกแซะยุทธการแซะแบ่งแยกและปกครองก็กำลังต่อรองก็แผ่วลงไปเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือน
โอ้โห
มีสองค่ายที่เหลืออยู่ที่มีน้ำมีนวลก็คือค่ายป่าลอยต่อภายใต้บิ๊กป้อมแล้วก็สาม
ครับ
ทหารเสือคือสามชอที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็
อืม
กลุ่มของทางสามมิตรที่ดูเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยในขณะที่พรรคเล็กๆที่ร่วมรัฐบาลอยู่ที่เคยบอกว่ารวมกันก็ประมาณ20เสียงเนี่ยนะ ก็ยังคง ภายใต้การขับเคลื่อนของคุณชัดเตาปูนเนี่ยก็ยังคงออกมาเรียกร้องอยู่เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วคุณชัดเตาปูนก็พยายามที่จะผลักดันเอาลูกชายของตัวเองเนี่ยมาฝึกงานสักหน่อยชิมลางการเป็นรัฐมนตรีช่วยสักหนึ่งกระทรวงแล้วก็อาจจะเป็นขอสักช่วยหนึ่งของให้กับกลุ่มทางสส เล็กๆไม่ว่าจะเป็นเสี่ยติ่ง สัมพันธ์เลิศนุวัฒน์หรือจะเป็น ใครอ่ะ ที่ พี่หมาเนี่ย ดูสิลืมชื่อไปแล้ว
ใครนะ
พิเชษใช่ไหม
อ๋อพิเชษ
สถิรชวาลอะไรพวกเนี้ยกลุ่มพวกนี้ก็จะอาจจะส่งตัวแทนอะไรมาแต่ก็น้ำหนักการต่อรองก็เงียบๆไปหน่อยแล้วเพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่า
ครับ
ความเครียดเนี่ยมันก็เลยไปกดดันอยู่กับกปปส.กับประชาธิปัตย์เพราะว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าศึกซักฟอกคราวนี้คุณจุรินทร์เองก็อาการสาหัสมีดปักหลังเอาไว้เลือดโชกอยู่ตอบไม่เคลียร์คุณนิพนธ์เองก็น่าเป็นห่วงในเรื่องของ มันหวาดเสียวการใช้เครือญาติในการไปรวบรวมที่ลงที่ดินแล้วมีผลประโยชน์อะไรกับโครงการที่ตัวเองกำกับดูแลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ มีปัญหาได้นะแล้วโดยเฉพาะที่ ในพรรคประชาธิปัตย์เมื่อคุณถาวรเสนเนียมเก้าอี้กระเด็นไปแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมา ดูกันว่ากลุ่มยังเติร์กเนี่ยเขาก็เบื่อหน่ายการ บริหารงานของคุณจุรินทร์และก็ทีมผู้อาวุโสชุดนี้เต็มทีและก็ ถูกผู้หลักผู้ใหญ่อย่างท่านบัญญัติบรรทัดฐานคุณชวนหลีกภัยเนี่ยก็เบรกแต่ในคราวนี้ ดูเหมือนว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเตรียม
ครับ
วิ่ง ฟิตซ้อม warm up อยู่ข้างสนามแล้วคุณหมอ เริ่มมีออกมาคอมเมนต์ทางการเมืองเริ่มมีการเคลื่อนไหวภายในพรรคเริ่มอะไรต่ออะไรเพียงแต่ว่าภาคประชาธิปัตย์เขาจะค่อนข้างเก็บคองอเขาแล้วก็ไม่ให้ข่าวมันกระฉอกออกมาข้างนอกเนี่ยได้ดีกว่าพรรคอื่นก็กลัวว่าอ้างว่าตอนนี้ยังมีการเลือกตั้งซ่อมที่สสนครศรีธรรมราชเขต3อยู่ก็กลัวว่ามันก็จะกระทบ ตรงนั้นไปด้วยก็บอกว่าอย่าเพิ่ง เกิดยุทธการแย่งชิงเก้าอี้หรือว่าศึกล้างแค้นถอนแค้นกันในขณะนี้ซึ่งจะลุกลามไปถึงเก้าอี้หัวหน้าพรรคของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในขณะนี้ด้วยเนี่ยดังนั้นคุณ เฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาต่อเนี่ยก็
ครับ
แหมไม่รู้ว่าไปตรวจไอ้โพรงจมูกตรวจหาเชื้อนะโควิดเนี่ยเพื่อจะเตรียมตัวจะฉีด วัคซีนอะไรเนี่ยก็ไปพบกับคุณอนุทินชาญวีรกูลก็เกิดเป็นข่าวเลยบอกว่าไปหารือเพื่อแสดงความเป็นตัวแทน
แหม จังหวะเหมาะเหลือเกิน
เป็นหุ้นส่วนบอกว่าสองพรรคนี้จับมือกันขอยืนยันโควต้าเก้าอี้เดิม อัตราส่วน7-1ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย
7-1 ครับ
พรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนูอนุทินเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะว่ามีสสถึง61เสียงเป็นลำดับ2แล้วก็มีภาษีดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่มีสสอยู่51อ๋อ51อาจจะต้องหักคุณเทพไทยไปก่อนหรือยัง ไม่แน่ใจนะถ้าพี่จำไม่ผิดก็จะประมาณนี้แหละก็ถ้าสองพรรครวมกันนี่มันก็100กว่าเข้าไปแล้วเนาะก็110กว่าใช่ไหมทีนี้100กว่าอย่างเงี้ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เริ่มบอกว่าถ้างอแงหนี
ครับ
ออกฤทธิ์ออกเดชมากก็เริ่มมีคนปล่อยข่าวแล้วบอกว่ากลุ่มกปส.วิเคราะห์เหมือนกันว่าถ้าเกิดจะมีปัญหากันในภายภาคหน้าเดี๋ยวมันมีวิกฤตรัฐธรรมนูญรออยู่เนี่ยคุณหมอคุณนึกออกไหม
อ๋
วาระสองเนี่ยนะเพิ่งอภิปรายกันไปจบไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องสู่วาระสามช่วง
ครับ
17-18 มีนาก็ไม่กี่วันแล้วคะครึ่งเดือนกว่าเองนะแล้วก็มีแท็กติกในการเอาไปแช่แข็งดองไว้ในช่องฟิตที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลที่ตีธง
อืม
โชว์นโยบายเรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทางเลือกทางเดินมันก็ต้องเรียกศรัทธาคืนด้วยอะไรด้วยถ้าถอยร่นจนเป็นพรรคไม้ประดับแล้วเนี่ยต่อไปในคราวข้างหน้าก็ไม่มีที่จะเป็นจุดขายอะไรที่ไม่สามารถเป็นสถาบันหลักที่พึ่งพาของฝั่งประชาธิปไตยฝั่งที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อีกเนี่ยก็ต้องไปดูกันนะว่าประชาธิปัตย์จะสามารถ
ครับ
กัดฟัน เรียกคืนศักดิ์ศรีของตัวเองได้หรือเปล่าอาจจะมีเกมขู่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลไหมถ้ารัฐบาลยังจะเดินพลังประชารัฐยังเดินตามธงเดิมคือจะไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแต่ถ้า
อืม
วัดจากกระแสจะแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ยคือพูดง่ายๆนะม็อบเด็กและเยาวชนต้องออก มาบนถนนกดดันเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญถึงจะแก้ได้เพราะว่ามันใส่ไว้3ล็อกอย่างที่ว่าแล้วก็ดักหน้าไว้ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญเกิดวินิจฉัยออกมาว่า
ครับ
รัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจในการไป แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยการตั้งสสรขึ้นมายกร่างเนี่ย จบเหตุที่ทำมาก็คือเกมถ่วงเกมดองในการตั้งกรรมาธิการยื้อเวลามาเรื่อยๆก็เสียเงินเสียเวลาเปล่าๆฟรีๆฟรีๆไปก็ทุกคนก็รู้ไตรู้ทางหมดนะเพียงแต่ว่าต้องรอวันที่แผนปฏิบัติการของฝั่งผู้มีอำนาจเขาแบไต๋ออกมาแต่ถ้าที่สุดแล้วจวนตัวเขาก็จะยอมได้แค่แก้บางมาตรานะ ก็จะกลับไปสู่กระบวนการแก้รายมาตราคุณหมอเพราะว่าเรื่องของเรื่องจุดคีมึงของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือแค่ว่าฝ่ายผู้มีอำนาจไม่ประสงค์ที่จะให้มีสสรมาเป็นคนยกร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าเกรงว่าจะควบคุมไม่ได้แล้วก็จะไปแตะเอาหมวด1หมวด2หรือประเด็นที่เซนซิทีฟ
อืม ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
ถึงจะต้องหาทางคุมกำเนิดใส่กุญแจล็อกไม่ให้เกิดสสรขึ้นมาอย่างมากก็แก้ในเรื่องของ
ครับพี่นาอีก 1 นาทีครับผม
ระบบการเลือกตั้งตรงนี้แหละตัวนี้ถึงได้บอกว่าวิกฤตของเรื่อง
ครับ
การร่วมรัฐบาลอาจจะสยบได้แล้วก็เป็นโอกาสเข้าทางที่สุดก็คือ3 ป.ได้อำนาจมาอยู่ในมือเต็มอำนาจในการจัดระเบียบตำรวจทหารก็อยู่ในมือเต็มอำนาจในการมาเกี่ยจัดระเบียบอำนาจดุลอำนาจในพรรคพลังประชารัฐก็อยู่ในมือเต็มๆของพี่ใหญ่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยถึงแม้ว่าบิ๊กป้อมจะบอกว่าโยนให้พลเอกนายกพลเอกประยุทธ์นายกตัดสินใจแต่ก็จริงๆก็คืออยู่ที่พี่ป้อมเคาะแล้วแหละโดยศักยภาพการนำทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้นวิกฤตตัวนี้จบก็จะเจอกับวิกฤตรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกอาจจะเป็นตัวต่อรองกันด้วยแล้วก็ถึงได้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าก็พลังประชารัฐก็เตรียมจะขู่ว่าถ้าประชาธิปัตย์ กับกปปสงอแง เคลียร์ออกไปก็50กว่า60แต่ถ้าเอาดิวพิเศษเอาเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยมันได้100กว่าก็ท่วมนะจาก276ต่อ211อยู่แล้วก็ยิ่งจะสบายอันนี้ก็ยังเป็นเสียงขู่กันอยู่ถึงเวลานั้นต้องมานั่งจับตาว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปความเข้มข้นก็จะกลับเข้าสู่สภาแล้วก็ม็อบราษฎรเนี่ยว่าจะกลับมา reset จัดวางโครงสร้างกำลังเคลื่อนไหวกดดันได้หนักมากขึ้นไหมตรงนี้ก็ต้องติดตามกัน
ครับ
อย่างใกล้ชิดต่อไปสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีจ้ะ